เขี้ยวเล็บกองทัพในวันนี้ขอนำเสนอเรือพิฆาตชั้นซูมวอล์ทซึ่งเป็นเรือพิฆาตบรรทุกขีปนาวุธค่ะที่สร้างด้วยเทคโนโลยีล่องหนของกองทัพเรือสหรัฐ เรือพิฆาตชนิดนี้จะมีขีดความสามารถและคุณลักษณะพิเศษอย่างไรติดตามได้จากเขี้ยวเล็บกองทัพค่ะ
กองทัพเรือเป็นอำนาจกำลังรบที่มีความสำคัญสำหรับประเทศที่มีอาณาเขตติดกับทะเลในการปกป้องน่านน้ำและทรัพยากรทางทะเลให้ปลอดภัยจากการรุกรานเรือรบจึงเป็นยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อการบรรทุกกำลังทหารและอาวุธออกไปต่อกรกับข้าศึกในระยะไกลออกไป ไม่ให้เข้ามาสร้างความเสียหายถึงชายฝั่งทะเลได้ และเพื่อการหลบหลีกการถูกตรวจจับจากข้าศึกกองทัพเรือสหรัฐก็ได้มีการนำเทคโนโลยีล่องหนหรือว่าสเตลที่ใช้กับเครื่องบินมาใช้กับเรือรบด้วยเช่นกัน อย่างเช่นเรือพิฆาตล่องหนชั้นซูมวอลที่สหรัฐนำเข้าประจำการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเรือที่มีรูปทรงในยุคอนาคตดูแปลกตาจากเรือรบโดยทั่วไป ออกแบบโดยรวมเทคโนโลยีชั้นนำมาสร้างเรือเพื่อให้ปฏิบัติการรบได้อย่างกว้างขวางทั้งการต่อต้านเรือผิวน้ำการต่อต้านเรือดำน้ำการโจมตีด้วยขีปนาวุธเรือสู่อากาศการสนับสนุนการรบภาคพื้นดินและการยกพลขึ้นบกที่สำคัญก็คือการสร้างเรือบนเทคโนโลยีล่องหนเพื่อให้ถูกตรวจจับได้ยากนั่นเอง เรือพิฆาตล่องหนชั้นซูมวอลมีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมตร กว้าง ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร กินน้ำลึก แปดจุดสี่ เมตร ระหว่างขับน้ำ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้หนึ่งลำ หรือ ยู เอ วี ได้สามลำ มีท่อยิงขีปนาวุธ แปดสิบ ท่อยิง ที่สามารถบรรจุขีปนาวุธชนิดต่างๆได้อย่างหลากหลาย เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ ขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สองกระบอก และปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร อีก สอง กระบอก ใช้ลูกเรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นาย และอากาศนาวี ยี่สิบแปด นาย ติดตั้งระบบเรดาร์แบบมัลติฟังก์ชัน และใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูงที่ทันสมัยในการควบคุมบังคับบัญชา และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับเรือรบลำอื่นๆ จะเห็นได้ว่าเรือพิฆาตชั้นซูมวอลต์ใช้ลูกเรือน้อยลงเมื่อเทียบกับเรือพิฆาตในขนาดเดียวกัน เนื่องจากนำระบบอัตโนมัติมาทดแทน และด้วยการออกแบบโครงสร้างที่ล้ำหน้ารวมกับการใช้วัสดุที่ลดการสะท้อนของเรดาร์ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับได้เป็นอย่างดี นับเป็นเรือพิฆาตที่มีความทันสมัยและน่าเกรงขาม โดยกองทัพเรือสหรัฐสร้างเข้าประจำการจำนวน สาม ลำ เพื่อใช้ในภารกิจในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งหนึ่งในนั้นเข้าประจำการที่ฐานทัพเรือสหรัฐในประเทศญี่ปุ่น เพื่อไว้คานอิทธิพลของจีนอีกด้วย ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป